ผ้าสีดำขนาดใหญ่ที่ปกคลุมท้องฟ้าและโลกกดดันจนผู้คนหายใจไม่ออกเช่นเดียวกับอารมณ์ของเหอเสี่ยวเซียวในเวลานี้สิ้นหวังและทำอะไรไม่ถูก ฮีเซียวเซียวยืนอยู่บนถนนที่พลุกพล่านจ้องมองอย่างว่างเปล่าไปที่รอยัลแคปิตอลโฮเทลอันงดงามซึ่งอยู่ไม่ไกล แสงไฟในระยะไกลนั้นเจิดจ้าเต็มไปด้วยสีสันและแวววาวในความมืดเหอเสี่ยวเซียวเปรียบเสมือนนางฟ้าผู้บริสุทธิ์ที่หลงอยู่ในความมืดสับสนและทำอะไรไม่ถูก มันเป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิและลมยังคงหนาวจัดแต่เหอเสี่ยวเซียวสวมชุดรัดรูปสีดำเท่านั้นมันดูไม่พอดีตัวมากอ้วนนิดหน่อยและดูไม่เหมือนเสื้อผ้าของเธอ แต่ก็ไม่อาจปกปิดความสวยและความเย้ายวนใจของเธอได้เลย เหอเซียวเซียวคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่สามารถถอยกลับได้เซินเซินยังรอคุณอยู่ที่โรงพยาบาลเหอเซียวเซียวให้กำลังใจตัวเองอีกครั้งเธอต้องก้าวไปข้างหน้าและหาคนรวยมาขายตัวเอง ไม่เช่นนั้นเธอเป็นนักเรียนที่ยากจนโดยไม่มีพ่อหรือแม่จะไม่สามารถหาเงินห้าแสนหยวนสำหรับการผ่าตัดได้ ผู้คนไม่มีในสำคัญเมื่อเผชิญกับโชคชะตาแต่โชคดีที่เธอยังมีความงามไว้ขาย เหอเสี่ยวเซียวปรับชุดรัดรูปสีดำของเธอไม่ลังเลอีกต่อไปริมฝีปากที่สวยงามของเธอเป็นเส้นตรงเอวของเธอยืดออกและเธอก็รออย่างเงียบๆเพื่อค้นหาเหยื่อ เบลลี่ว่าเชอชันขยายสีดำกำลังเข้ามาใกล้อย่างช้าๆเหอเซียวเซียววิ่งออกไปทันทียืนอยู่หน้าเบลลี่และอ่านออกเสียงประโยคที่เธอจำได้นับครั้งไม่ถ้วนท่านโปรดซื้อฉันด้วย เมื่อรถหยุดคนขับก็สะดุ้งเหยียบเบรกแล้วเหลือบมองไปข้างหลังโชคดีที่ประธานาธิบดีดียังคงหลับตาอยู่ ประธานดีเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมห้าชั่วโมงหากเขาตื่นตอนนี้งานของเขาคงจะตกอยู่ในอันตราย คนขับเขย่งออกจากรถและหยุดแขนเรียวของเหอเสี่ยวเซียวด้วยความโกรธเมื่อสักครู่นี้เขาเกือบจะตกงานเพราะผู้หญิงคนนี้ที่ปรากฏตัวไม่มีที่ไหนเลย ท่านครับกรุณาซื้อผมครับท่าน โปรดซื้อฉันเหอเซียวเซียวพยายามตบกระจกรถตอนดึกแล้วเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะพบกับคนอื่นอีกครั้ง คุณหนูโปรดหยุดตะโกนได้โปรดคนขับดึงเหอเสี่ยวเซียวอย่างแรงพยายามดึงเธอออกไปอย่างไรก็ตามเมื่อผู้คนตกอยู่ในความสิ้นหวังพวกเขาจะไม่ปล่อยมือเมื่อเห็นริบหรี่แห่งความหวังและจะระเบิดออกมาในทันทีวิธีที่น่าอัศจรรย์ ตอนนี้เหอเซียวเซียวแข็งแกร่งมากจนคนขับไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้ฉันขอโทษฉันออกไปไม่ได้เหอเซียวเซียวเหลือบมองคนขับอย่างเศร้าใจโดยรู้ว่าเธอทำให้มันยากสำหรับเขา ท่านครับกรุณาซื้อผมด้วย ฉันยังเวอร์จิ้นฉันสะอาด ท่านครับทักษะดีมากครับ เหอเซียวเซียวตบกระจกรถอย่างแรงและขอร้องอย่างช่วยไม่ได้เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมีวันเศร้าเช่นนี้มาก่อนและเธอจะขอร้องให้ผู้ชายซื้อเธอ ฉันก็ขอร้องคุณเหมือนกันคุณเดินไปรอบๆฉันหน่อยสิคนขับดึงเหอเสี่ยวเซียวขณะสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในรถขอพระเจ้าอวยพรเขาอย่าตื่นนะท่านประธาน เหตุใดผู้หญิงคนนี้จึงกล้าได้กล้าเสียในตอนนี้เธอยังคิดกลอุบายเช่นนี้เพื่อตามทันประธานาธิบดีซึ่งเป็นราชาเพชรได้ ซื้อคุณทันใดนั้นก็มีเสียงต่ำเกเรเย็นและน่าหลงไหล เหอเสี่ยวเซียวและคนขับต่างก็ตกตะลึงคนขับคิดกับตัวเองจบแล้วงานของเขาไม่รับประกัน เหอเซียวเซียวมองชายที่ยืนอยู่นอกประตูเขาสวมชุดสูทสีดำตรงและตัวสูงแม้ว่าเขาจะมองเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาไม่ชัดเจนในคืนที่มืดมิดแต่เขาก็รู้สึกได้ถึงความกดดันอันแรงกล้าที่เล็ดลอดออกมาจากตัวเขา เหอเซียวเซียวอดไม่ได้ที่จะถอยกลับไปในขณะนี้เธอเสียใจที่ไม่ได้จากไปในตอนนี้กลิ่นอายของชายคนนี้แข็งแกร่งและอันตราย ไม่คุณไม่สามารถถอนออกได้ ท่านครับโปรดซื้อผมด้วย ผมยังว่าจิ้นอยู่ผมสะอาดมาก ผมทักษะดีมากโปรดซื้อผมด้วยโปรดซื้อผมด้วยผมสะอาดมาก ฉันบริสุทธิ์ฉันสะอาดฉันสะอาด ริมฝีปากของเหอเสี่ยวเซียวเสียวสั่นและเธอก็ดึงแขนเสื้อของชายคนนั้นพูดอย่างไม่ต่อเนื่องสวดภาวนาและพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันสะอาดมากเพราะเพื่อนร่วมห้องของเธอเครันบอกเธอว่าคนรวยชอบสิ่งเหล่านี้ใส่ใจมากที่สุดว่าผู้หญิงจะสะอาดหรือไม่ เมื่อเหอเสี่ยวเซียวนั่งอยู่บนโซฟาในห้อง Presidential Suite ของโรงแรมอิมพีเรียลเธอยังคงตกตะลึงเธอจำได้เพียงว่าเธอเอาแต่พูดซ้ำโปรดซื้อฉันด้วยฉันสะอาดมาก สุดท้ายเธอก็ไม่รู้ว่าคนขับพาเธอมาที่นี่ได้อย่างไรและเธอก็ไม่อยากรู้ สิ่งที่เธอต้องรู้ตอนนี้ก็คือการขายของเธอประสบความสำเร็จและชายผู้อันตรายและทรงพลังคนนั้นก็ซื้อเธอและจะให้เงินกับเธอ เธอจะมีเงินจ่ายค่าการผ่าตัดและช่วยชีวิตเชน เชน ห้องชุดประธานาธิบดีนั้นหรูหราอย่างที่เหอเสี่ยวเซียวไม่เคยเห็นมาก่อนโคมระย้าคริสตัลขนาดใหญ่เหนือศีรษะของเขาเปล่งแสงสีขาวพราวผนังถูกทาสีด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ตกแต่งอย่างสวยงามเท้าเป็นพรมแคชเมียร์ราคาแพงและโซฟาทำจากผ้าสายหนังที่มีพื้นผิว เสียงน้ำไหลออกมาจากห้องน้ำและชายคนนั้นกำลังอาบน้ำ มือเล็กๆของเหอเสี่ยวเซียวสั่นเล็กน้อยและเธอก็กำมันแน่นจนฝ่ามือที่ขาวและอ่อนโยนของเธอถูกตัดด้วยเล็บและมีเลือดไหลออกมาจากระหว่างนิ้วของเธอ แต่เธอก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด ดูเหมือนว่าเธอกำลังวิ่งหนีนั่นคือความคิดเดียวในใจของเธอตอนนี้ เสียงเปิดประตูห้องน้ำดังขึ้นและทันใดนั้นเหอเสี่ยวเซียวก็ลุกขึ้นจากโซฟาเหมือนลูกแมวที่หวาดกลัวมองดูชายคนนั้นค่อยๆเดินมาหาเธออย่างไม่สบายใจ ดี ไอ ซี ถูกห่อด้วยผ้าเช็ดตัวสีขาวขุ่นจากบนลงล่างยังมีหยดน้ำอยู่บนร่างกายของเขาอีกด้วย หน้าท้อง จู่ๆใบหน้าของเหอเสี่ยวเซียวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงตอนนี้เธออยู่ในอารมณ์ที่จะสังเกตว่าชายคนนั้นมีหน้าท้องกี่อัน ตี้เหยาซีเดินทีละก้าวใบหน้าของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆดวงตาของเขาแคบและชั่วร้ายแต่เย็นชามากจมูกของเขาหล่อราวกับภูเขาริมฝีปากของเขาบางและสง่างามคางของเขาเย่อหยิ่งและยับยั้งเล็กน้อยเขาหล่อจริงๆเมื่อมองด้วยกันเขาดูเย็นชาหยิ่งและมีเสน่ห์แม้ว่าอารมณ์ของเขาจะสงบและควบคุมไม่ได้แต่ก็สามารถกดดันและตกใจอย่างรุนแรงได้ เมื่อเห็นใบหน้าสีแดงเข้มของเหอเสี่ยวเซียวดิเหยาซีก็รู้สึกถึงความปรารถนาอันแรงกล้าอยู่ที่ไหนสักแห่งราวกับว่าความเหนื่อยล้าจากการประชุมห้าชั่วโมงถูกพัดพาหายไป เขาไม่พูดอะไรและเริ่มฉีกชุดรัดรัดรูปของเหอเสี่ยวเซียวเขารู้สึกว่าเขาโหยหาร่างกายที่บอบบางนี้ด้วยซ้ำ กระตือรือร้น ตีเหยาซีเม้มริมฝีปากแล้วยิ้ม น่าขัน มันคือความปรารถนา ไม่ เหอเสี่ยวเซียวดิ้นรน โปรดรอสักครู่ เหอเซียวเซียวตีตัวออกห่างจากตีเหยาซีขมวดคิ้วและเหล่ไปที่เหอเซียวเซียวด้วยสายตาที่เย็นชาและหยิ่งผยองเขาไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าอีกเลยผู้หญิง เพราะเขาไม่จำเป็นต้องบังคับผู้หญิงเขามีทุนให้ผู้หญิงมาแย่งเขา ดี ไอ ซี ประธานที่มีอำนาจมากที่สุดของกลุ่มไลแองในเอเชียมีอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี แต่เขาเชี่ยวชาญทั้งขาวดำแล้วการกระทืบเท้าเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้มหานครเอสซิตี้นานาชาติสั่นสะเทือนได้ คุณซื้อฉันและให้ฉันห้าแสนหยวน เหอเซียวเซียวพูดอย่างยากลำบากภายใต้สายตาของชายคนนั้นเธอรู้สึกเหมือนเธอเป็นหมูแขวนอยู่ในตลาดพร้อมราคาที่ชัดเจน บทที่สามคุณมีทักษะไม่มากเหรอ ความรู้สึกละอายแล่นเข้ามาในหัวใจของฉัน ผู้หญิงฉลาด ตี้เหยาซีเลิกคิ้วหนายิ้มแล้วเดินไปที่โต๊ะเซ็นเช็คมูลค่าครึ่งล้านหยวนแล้วโยนมันใส่หน้าเหอ เสี่ยวเซียว ผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงทุกคนมีราคาพวกเขาเป็นแค่โสเภณี ขอบคุณ เหอเซียวเซียวเก็บเช็คที่ตกลงบนพื้นอย่างระมัดระวังตอนนี้เธอไม่มีความภาคภูมิใจในตนเองหรือความภาคภูมิใจแล้ว รับใช้ฉัน ดิเหยาซีไม่ได้ริเริ่มอีกต่อไปแต่ถอดผ้าเช็ดตัวออกนั่งบนโซฟาแล้วพูดอย่างเย็นชา เนื่องจากเขาใช้เงินไปแล้วเขาจึงต้องได้รับความคุ้มค่าในสายตาของเขาเขาไม่เคยสงสารผู้หญิงเลย เหอเซียวเซียวตกตะลึงเมื่อได้ยินประโยคนี้รับใช้เขาเหรอวิธีการเสิร์ฟเธอไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน เธอยืนอยู่ที่นั่นอย่างช่วยไม่ได้ไม่กล้ามองดูร่างที่เปลือยเปล่าของชายคนนั้น มองฉันสิตี้เหยาซีพูดอย่างเย็นชาดวงตาสีเข้มของเขาเต็มไปด้วยความใคร่และความไม่อดทนถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่รีบร้อนเธออยากจะทำให้เขาหายใจไม่ออกหรือเปล่า เหอเซียวเซียวหันหน้าไปทางช้าๆเมื่อเธอพบกับความปรารถนาอันแรงกล้าของตีเหยาซีใบหน้าของเธอก็แดงมากจนเธอไม่เคยเห็นคนคนนั้นมาก่อนหรือแม้แต่ใกล้ชิดกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยซ้ำคุณมีทักษะไม่มากเหรอดวงตาของตีเหยาซีเริ่มไม่อดทนมากขึ้นเรื่อยๆผสมกับความโกรธและความปรารถนาเขาแทบจะไม่สามารถทนต่อความรู้สึกตึงเครียดและบวมในร่างกายส่วนล่างของเขาได้ ถอดเสื้อผ้าของคุณออกอีกหนึ่งน้ำเสียงที่เย็นชาและหยิ่งผยอง ภายใต้รัศมีที่อันตรายของความเป็นชายเหอเซียวเซียวตัวสั่นและเริ่มหยิบเสื้อผ้าของเธอขึ้นมาเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอร้อนราวกับว่าเธอกำลังจะลุกเป็นไฟ ร่างกายคีโตนสีขาวและน่าดึงดูดปรากฏเต็มตัวต่อหน้าชายคนนั้นผิวหนังเป็นสีชมพูอ่อนและกลิ่นหอมของผู้หญิงคนหนึ่งหายใจถี่ขึ้นอย่างรวดเร็วและเขาก็คำรามว่าผู้หญิงโง่ ก่อนที่เหอเซียวเซียวจะทันโต้ตอบตีเหยาซีก็จูบริมฝีปากของเธอแล้วกดเธอลงบนโซฟา ร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยออร่าความเป็นชายของดีไอเยซีเขาดิ้นรนด้วยความกลัวดีไอเยซีไม่สนใจเขาแค่ขอจูบและหยอกล้ออย่างครอบงำสัญชาตญาณของเขาคือต้องการมาก กระหน่ำ ทั้งสองกลิ้งลงไปที่พื้นและตีเหยาซีก็ไม่หยุดอยู่ครู่หนึ่งและยิ่งกระตือรือร้นมากขึ้นไปอีก อา ด้วยเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดของเหอเสี่ยวเซียวดิเหยาซีเข้าครอบครองเธอเขากระตือรือร้นมากจนทนไม่ไหวอีกต่อไปความรู้สึกของการจูบเธอนั้นน่าตื่นเต้นมากจนร่างกายของเขาแทบจะระเบิด หลังจากการวิ่งอย่างปั่นป่วนดีไอเยซีก็นอนลงบนฮีเซียวเซียวด้วยความพึงพอใจแต่ฮีเซียวเซียวรู้สึกได้เพียงความเจ็บปวดฉีกขาดและความโศกเศร้าที่แทงทะลุกระดูก มันจบลงแล้วความอัปยศอสูก็จบลงในที่สุด พรุ่งนี้เชนเชนรอดได้เธอกำเช็คไว้ในมือแน่นแล้วหลับไปด้วยความงุนงง ฉันไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ฮีเซียวเซียวตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่สั่นเทาและเขาจูบเธออีกครั้งอย่างเข้มข้นตกลงไปที่ริมฝีปากคอหน้าอกหน้าท้องส่วนล่างต้นขาทุกที่ ปลายลิ้นของเขาเดินไปรอบๆและล้อเลียนผิวของเธอทุกตารางนิ้วคราวนี้ไม่มีความเร่งด่วนเหมือนเมื่อก่อนและการเคลื่อนไหวของเขายังเรียกได้ว่าอ่อนโยนและอดทนอีกด้วย เหอเซียวเซียวร่างกายแข็งทื่อทันที่ดีไอเยซีเอาเท้าอันอ่อนนุ่มบนหน้าอกของเธอเข้าไปในปากของเขาและล้อเลียนส่วนที่บอบบางของเธอด้วยลิ้นของเขาและท่องไปตามร่างกายของเธออย่างไร้ศีลธรรมทุกเซลล์ เหอเซียวเซียวพึมพำโดยไม่รู้ตัวนุ่มนวลราวกับเสียงครวญครางของลูกแมวและร่างกายของเธอก็เริ่มตอบสนองโดยอัตโนมัติเธอรู้สึกละอายใจที่ไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ